ผลไม้นะคะ น้ำชี คนขายเยอะมากเลย นี่สวนผลไม้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไป ชมสวนぶどうนะคะ ก็คือสวนองุ่น แต่รอเพื่อนอยู่ ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนค่ะ ร้อนมากเลยค่ะที่ญี่ปุ่นตอนนี้ ร้อนมากเลย ตอนนี้ประมาณเวลา 10 โมง 11 โมงค่ะ มันก็จะมีสวนองุ่นแล้วก็โมโมะ อยู่ที่นี่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ข้างหลังเลยฝั่งนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาสวนองุ่นนะคะ เขาก็จะให้ ตะกร้ามา แล้วก็มีกรรไกรตัดองุ่นด้วย เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างในสวนองุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง เป็นเซตๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างในสวนองุ่น แต่ยังไม่เห็นองุ่นเลย ไอ้ตรงนี้ยังไม่มีลูกค่ะ ก็จะมีเหมือนกับว่า ให้ไปเก็บอีกสวนนึง แล้วก็มากินตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมี เจ้าของสวนมาเล่า มาบอกว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ คนเยอะมากเลย
ไก่นะ
วิธีการตัดองุ่น เอาไปป้อน เนี่ยค่ะ
มันจะมี เนี่ยค่ะ วิธีดูนะคะ
มาดูสิ
โอ้ยเหียค่ะ
<laughs> เอามา เอามาสิ
<laughs>
เอาเปิดดูสิเนี่ย
นี่
เขาก็บอกให้
ถ้
เอาไป
าเราถูกใจเราก็ ตัดนะคะ ตัดตรงนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะ จะได้
เนี่ยค่ะ
องุ่น เอาเปิดดูสิคะพี่พร ถ้าตัดเยอะก็กินไม่หมดเด้ พวงนึงจะกินหมดไหมคนเดียวนะ
แมนค่ะ ตัดไปพวงเดียวค่ะ
เอามีตัดด้วย อันนี้องุ่นส
สีม่วงค่ะ
ี ม่วง เอากรรไกรตัดข้างในมันเลย เนี่ยค่ะ
โอ้ยตาแซ่บค่ะ
องุ่นสีม่วงน่าอร่อยมากเลยค่ะ สีเขียวนะคะ ก็จะมี กระดาษเป็นสีเขียว องุ่นสีม่วงก็จะเป็นกระดาษเป็นสีขาวค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะสาธิตวิธีการตัดองุ่นให้ดูนะคะ
อันนี้ลูกเล็ก
แต่อันนี้ลูกยังไม่โตเลย
ยังไม่โต
หรือว่ามันเป็นเพาะพันธุ์หรือเปล่า
อืม
เนี่ยค่ะ ให้ดูค่ะ
ตัดเลยเนาะ
ไปเลยค่ะ ไปแล้วจะมานั่งกินองุ่นแล้วทีเนี้ย ได้มาแล้ว2 พวง พวงสีม่วง กับสีเขียว เนี่ยค่ะ การตัดองุ่นให้ดูค่ะ ดูซิ
พวงหน่อย
ดู
ใช่อยู่เนาะ
เนี่ยค่ะ ดู กลับแล้วค่ะ อร่อยมากเลย วันนี้กลับแล้วกลับแล้ว เนี่ยค่ะ ทางกลับก็จะเป็นแบบนี้ คนกลับก็มีคนมาใหม่ก็มี นี่ดอกไม้สวยมากเลย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะพาไปชมสวนอะไรอีก ごめんなさい เนี่ยค่ะพอกินเสร็จแล้วก็จะเอาอุปกรณ์มาเก็บนะคะ ก็จะมีตะกร้าอุปกรณ์ไก่แล้วก็เก็บ อาริกาโตโกไซมัชิตะ อันนี้ก็เป็นขยะโซนนี้ค่ะ อันนี้อุปกรณ์เวลาที่คนมาใหม่มาเขาก็จะให้มาดูอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ